สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานตั้งเสาแล้วก็หาดิ่งเสานะครับ ก่อนที่เราจะเทนะครับ คอนกรีตเสานั้นเราต้องตั้งเสาและหาดิ่งเสาก่อนนะครับ เดี๋ยวตามผมมารับชมบรรยากาศการตั้งเสาครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังดิ่งเสานะครับ
ขอจุดมัน
ดิ่งเสาเสร็จแล้วก็ตีเลยครับ เราจะดิ่งสองด้านนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับสองสองด้านนะครับ เสาสิบสามต้นครับ เราจะเทกันวันนี้เลยนะครับ ต่อไปก็ เป็นต้นถัดไปครับ
เอาไม่เอาไม่สุกไปบ่ไปแม่ใหม่ แม่ใหม่แม่ก็สุกบ่ไป
ตีได้ตีได้ตีตี ไม่ตีเลย เมื่อเออตีไม่หรอก
หัวหน้าหัวหน้า โอเค โอเค ยุ่งสวยมั้ยหัวหน้า
ตั้งไว้ไหน
นะเจ้าเดี๋ยว อยู่เส้นไหนเดี๋ยว
กระติกแล้ว
อ่ะ
นี่ก้อนนี่นี่
อ๋อทางตะปูให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวได้จะพาจะพาเดี๋ยว
ไปร่วมตะปูก็จีนะ
เอาขี่ให้เอา
ขี่ไปก่อน
ว่าให้แก้โตวันก่อน
ได้แล้วก็ฉีดเลยครับ ฉีดแล้วตีเอาไว้นะครับ แล้วก็มาดิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ช่วยไหมนะครับ ช่วยทำ ไหนวะ
ได้เยอะ
ฮะ
ได้เยอะ
เอาเลยดิ
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ไหลไหล
พอเราดิ่งแล้วนะครับ เราก็ขึงเชือกนะครับ จากเสาต้นนี้นะครับ ไปเสาต้นสุดท้ายของช่างแม็กนะครับ แล้วก็ดันครับ ดันตัวแบบเข้ามาหาเส้นเชือกนะครับ แบบเสา มาเส้นเชือกแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ เพื่อความชัวร์เราก็ดิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไป
<laughs>
แล้วก็อ่อน จะซื้อลูกบิ๊กโลมาให้อยู่ดอก
มันหนาก็บ่ถ่าปลดเสียงลงมาใส่ผีเลย ใส่แถวกลางเลย
เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ค้ำ ค้ำยันได้เลยนะครับ มีเสาสิบสามต้นครับ ตอนนี้ที่มันดิ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ
มึงมามึงถึงมาเฝ้าน้องเมียมึงดูแท้มึงมายังดูแท้
นี่
มึงบ่ขายที่เขาบัตรตัวเมียมึง
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มาหนีไม่เห็นไหนเลย
นี่งานบ้านพักสายหนึ่งชั้นครับ ฝากผลงานของทีมงานเราไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ